Temkoot สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ อยู่กับเทมโปอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาทำวิกผมให้ตุ๊กตาบาร์บี้ของหนูค่ะ วิธีการทำนี้นะคะ ก็มาจากพี่ปรามี่เลยค่ะ ค่ะก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่ปรามี่ด้วยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นแรกนะคะ เราก็จะนำไหมพรมสีที่เราต้องการทำเป็นเส้นผมนะคะมาค่ะ เราก็จะนำมาตัดเลยนะคะ ตามความยาวที่เราอยากให้เป็นผมของน้องบาร์บี้ของเรานะคะ เราก็จะตัดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะก็อาจจะใช้ไหมพรมเยอะหน่อยค่ะ เพราะมันเป็นเส้นผมนะคะ นี่นะคะนี้หนูก็ตัดไหมพรมได้เป็นประมาณนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำบาร์บี้ของเรานะคะ มาครอบถุงพลาสติกนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำเส้นผมของเรานะคะ มาติดตรงหัวของบาร์บี้ของเรานะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องยิงปืนกาวไปตรงหัวบาร์บี้ของเรานะคะ นี่นะคะ ตอนยิงปืนกาวเราก็จะยิงให้รอบหัวแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะเริ่มติดเส้นผมของเรานะคะ ตรงปืนกาวชั้นแรกก่อนค่ะอันนี้ก็คือชั้นที่สองนะคะ เราก็จะเริ่มติดจากชั้นแรกนะคะ แล้วก็ค่อยมาชั้นที่สองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเราก็จะเริ่มจากยิงปืนกาวไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะติดเส้นผมของเราลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องระวังโดนปืนกาวมากเลยนะคะ เพราะอาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ ค่ะเราก็จะติดแบบนี้ไปให้รอบเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปติดชั้นต่อไปนะคะ นี่นะคะหนูก็ติดผมให้บาร์บี้ของหนูเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะแกะหนังยางออกนะคะ ของหนูนะคะหนูจะตัดไปเลยค่ะ ชึบ เราก็จะเอาถุงออกนะคะ เราก็จะได้เป็นวิกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดถุงออกนะคะ กรรไกรนี้หนูไม่ค่อยคมนะคะเดี๋ยวหนูจะไปหากรรไกรใหม่มาก่อนนะคะ โอเคค่ะ หนูไปหากรรไกรใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดถุงกันค่ะ อุ้ย แล้วก็จะเล็มๆไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็เล็มเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้บาร์บี้ของเราอีกทีกันเลยนะคะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ อันนี้บาร์บี้ของหนูนะคะ มีชื่อด้วยนะคะ ชื่อว่าเชอรี่มัมค่ะ อันนี้หนูทำเป็นผมสองสีนะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดให้ผมนะคะ มันเท่ากันค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ มันจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดให้มันเท่ากันกันเลยค่ะ แล้วก็จะทำการสวมใส่ให้น้องบาร์บี้ของเรานะคะ แล้วเราก็จะตัดนะคะ น่ากลัว จะได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะ หนูก็จะต้องขอตัวไปตัดก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะ หนูไปตัดวิกผมให้บาร์บี้ของหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมายิงปืนกาวด้านในวิกผมกันนะคะ เราก็จะยิงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาสวมใส่ให้บาร์บี้ของเรานะคะ อุ้ยร้อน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  ทุกคนจะต้องระวังมากเลยนะคะ นี่นะคะทำเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะหนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ